ถ้าเสือไว้ลาย
ร่วมสัมผัสหัวใจของเหล่าฮีโร่ผู้พิทักษ์ป่า
มันไม้คงคอวนา
ผ่านมุมมองของเป้อารักษ์ อมรสุภสิริ นักร้องนักแสดงชื่อดัง กับภารกิจตามติดชีวิตและการทำงานที่มุ่งมั่น เสียสละของผู้พิทักษ์ป่า
เจ็บครับ อาจจะเดินเยอะยังไหวนะ
โอ้ยสบายครับ
ทัศนวิสัยหรือว่าความสามารถในการมองเห็นก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้ยลูกเห็บตกละ พี่เจ๊กมันไม่ไหวแล้วพี่
เก็บได้เก็บได้
คนค้นคนเพื่อผู้พิทักษ์ พฤษภาคมนี้